อ๋อภาพหนึ่งน่าจะถ่ายได้ประมาณ3 ตารางกิโลเมตร
ใครที่กำลังมองหา Tablet ขนาดหน้าจอใหญ่ 10 นิ้วนะครับ นี่คือ HUAWEI MatePad 10.4 นิ้วครับ เข้ามาพร้อมกับหน้าจอสีสันสดใสนะครับ ความละเอียดระดับ 2K มาพร้อมกับลำโพงที่ดังกังวานชัดเจนครับ ราคาก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่จับต้องได้ง่าย เพราะอยู่ในเรทไม่เกิน 10,000 บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้ว จะเป็นอย่างไรนะครับ ไปแกะกล่องรีวิวพร้อมกันกับ HUAWEI MatePad รุ่นนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่3PAT Review กับผมพัทนะครับปะลองแกะกล่องกันนะครับว่าเขามีอะไรให้บ้างและเป็นอย่างไรครับ หน้ากล่องเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะเห็นว่าเป็น 10.4 นิ้วตรงนี้ครับ มีแอป Gallery นะครับ HUAWEI ด้านบน และรุ่น RAM ROM นะครับ จะเขียนไว้ว่า RAM 4 ROM 64 GB นะครับ สีนี้เนี่ยคือ Midnight Grey นั่นเอง เมื่อแกะกล่องมานะครับ ก็จะเจอเครื่อง อะแดปเตอร์ชาร์จไฟ เข็มจิ้มซิม ตัวแปลงหูฟังนะครับจาก Type C นะครับเป็น 3.5 มิลลิเมตรสายชาร์จนะครับแบบ USB A to USB C และอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ 5 โวลต์ 2 แอมป์หรือว่า 10 วัตต์นั่นเอง ซึ่ง HUAWEI MatePad รุ่นใหม่นี้นะครับสามารถรองรับชาร์จเร็ว 18 วัตต์ได้ด้วยนะ แต่ว่าอะแดปเตอร์นะครับต้องซื้อแยก ไปแกะดูตัวเครื่องกันครับว่ามีความสวยงามแค่ไหนครับ นี่คือฝาหลังเขาเลยนะครับ ด้านหลังมีการวางกล้องมานะครับเหมือนกับสมาร์ทโฟนที่นิยมในสมัยนี้นะ แต่ว่าเป็นกล้องหลักตัวเดียวนะครับ ไฟแฟลช LED ด้านบนนะครับ แล้วก็ไมโครโฟนด้านล่างครับ สวยงามดีนะครับ ไม่เป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายนะ ผิว matte ๆเลย ด้านบนนะครับจะเป็นรูลำโพงทั้งหมดเลยนะครับ ใช้งานสำหรับใช้วิดีโอคอลหรือว่าสนทนาเนี่ยได้อย่างสบายเลย ช่องใส่ SD card อยู่ตรงนี้ครับด้านล่าง ปุ่ม power ด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับ มาพร้อมกับลำโพงที่เป็นแบบ Quad Stereo คือมีทั้งด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ด้านขวาของตัวเครื่องนั่นเอง ช่องด้านข้างนะครับจะเป็นช่องใส่ micro SD card ที่รองรับสูงสุด 512 GB นะครับ จะเห็นว่าช่องใส่ซิมการ์ดเนี่ยไม่มีมาให้นะ ใส่ได้เฉพาะ micro SD card เท่านั้นเลย RAM 4 ROM 64 GB นะครับ การปลดล็อกตัวเครื่องนะครับ สามารถใช้การสแกนหน้าได้ด้วยนะปึ๊บตั้งได้หลายโปรไฟล์ด้วยนะครับ แบบอันนี้คือโปรไฟล์หนึ่งนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยใช้งานหลายคนก็ไม่มีปัญหานะครับว่าต้องยืมหน้าคนอื่นมาล็อกอิน การใช้งานทั่วไปนะครับเป็น Android 10 นะครับที่ครอบด้วย EMUI 10 แล้ว แต่ว่าอย่างที่รู้กันแหละว่าตอนที่เราโหลดแอปพลิเคชันเนี่ยก็ต้องพึ่งพาจาก App Gallery นะครับยังไม่มีตัวของ Google Play Store มาให้ใช้งาน ซึ่งแอปพลิเคชันหลักๆนะตอนนี้ที่อัปเดตใหม่นะครับ เช่น Line TikTok นะครับ แอปธนาคารต่างๆนะครับ รวมถึงแอปช้อปปิ้งด้วย ก็เริ่มมีให้ดาวน์โหลดมากขึ้นแล้วนะครับ
ราเมง
โอ
เอาแล้วนะ
้
หลอดข้าวแกงกะหรี่ก็คือ
อย่างที่คุณเห็นนะครับว่าลำโพงที่เป็น quad speaker 4 ตัวนะครับทำให้เราดูการ์ตูนเนี่ยได้อรรถรสมากๆ เสียงดังมากนะครับภาพสำหรับการดูการ์ตูนเนี่ยผมว่าสีสันหน้าจอก็ไม่สดเกินไปนะ ดูยาวๆก็สบายตาดีนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันนะครับสำหรับการอ่านอีบุ๊กนะ ให้เวลาที่อ่านอีบุ๊กเนี่ยแสงหน้าจอไม่สว่างเกินไปอีกด้วยนะครับ ต่อไปขอลองเป็นการดูพวกมิวสิกวิดีโอบ้างว่าเป็นอย่างไร
눈 높인 꼭대기 물 만난 물고기.
ต้องบอกว่าสีสันที่ผมเห็นตรงหน้าจอนี้นะครับ อย่างเช่นสีดำเนี่ยก็ถือว่าดำสนิทในระดับหนึ่งนะครับ การแสดงเฉดสีต่างๆเนี่ย ผมว่ามันก็ไล่ gradient ได้ดีระดับหนึ่งนะครับ อาจจะมีส่วนของใบหน้าเนี่ยที่รู้สึกว่าเนี่ยเห็นไหมมันอาจจะฟุ้งๆนะครับ มีความจ้าไปเล็กน้อย แต่ที่เหลือที่เป็นแสงปกติของฉากหลังนะครับ แบบ MV เนี่ยน่าจะเคยเห็นกันหลายเครื่องแล้วแหละ HUAWEI MatePad 10.4 ตัวนี้ใช้ได้เลย ดีไซน์ของฝาหลังนะครับเขาบอกว่า HUAWEI MatePad เนี่ยสามารถที่จะจับถือมือเดียวได้อยู่บ้างนะครับ ก็เนี่ยสุดมือผมเลย ถ้าใครมือใหญ่หน่อยก็สามารถจับถือได้แหละ ภายใต้ฝาหลังที่เป็นอลูมิเนียมนี้นะครับจะมีแบตเตอรี่ที่ให้มาถึง 7,250 มิลลิแอมป์ครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานนะ แล้วก็ชาร์จกันเข้าไปเป็น fast charge 18 วัตต์ และน้ำหนักตัวเครื่องนะครับก็เบาเพียงแค่ 460 กรัมเท่านั้นเอง CPU chipset เป็น Kirin 810 นะครับ 7 นาโนเมตร ซึ่งเป็น Octa Core ประกอบด้วย 2 core นะครับ A76 วิ่งที่ 2.27 GHz อีก 6 core นะครับเป็น core ประหยัดพลังงานคือ A55 ครับ วิ่งที่ 1.88 GHz นั่นเอง และ GPU เป็น Mali G52 ครับ ใครที่แบบชอบเล่นเกมลำโพงดังๆนี่สะใจจริงๆ เนี่ยเสียงฝีเท้าชัดเจนมากๆ เรียบร้อย หน้าจอขนาดใหญ่ 10.4 นิ้วเป็นจอแบบ IPS มีความละเอียดที่ 2K นะครับ คือ 1200 คูณ 2,000 พิกเซลครับ RAM 4 ROM 64 GB นะครับ อย่างตัวอย่างการเอามาเล่นเกม Free Fire เนี่ย ดูได้อย่างเต็มๆเลย และขอบตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างบางนะครับ ที่สำคัญก็คือด้วยน้ำหนักที่เบาเพียงแค่ 460 กรัมนะครับทำให้การจับถือเล่นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเอาฝ่ามือนะครับ เอาสันมือตั้งไว้กับโต๊ะเนี่ย เรายังสามารถเล่นได้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานนะครับ ไม่รู้สึกว่าล้ามือแต่อย่างใดครับ ต้องบอกว่าลำโพงที่ให้มา quad speaker 4 ตัวนะครับ เสียงดังมาก ใครที่อยากได้ลำโพงดังๆแบบนี้เนี่ยสบายเลยนะครับ ยิ่งเอามาใช้งานนะครับ หน้าจอจะมีความสว่างสูงสุดที่ 470 nit ดังนั้นเนี่ยในโทนที่เป็นสีมืดๆนะครับ หรือว่าในฉากมืดๆเนี่ยเราก็สามารถเห็นได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าคู่แข่งจะแอบตุยเรา ลำโพงนะครับเป็นการจูน by Harman Kardon ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเสียงตรงนี้ดังกลางวันได้ใจ ยกตัวอย่างเช่นการเล่น Free Fire เนี่ยเสียงก้าวเดินนะครับ ก็สามารถที่จะฟังได้อย่างชัดเจนนะครับ เสียงสเตอริโอแยกซ้ายขวาศัตรูมาทางซ้ายขวาเนี่ยเราได้ยินหมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องต่อหูฟังก็ได้ครับ ซึ่งแบตเตอรี่ขนาด 7,250 มิลลิแอมป์นะครับก็สามารถใช้งานได้ยาวนาน ใครที่ต้องการชาร์จเร็วนะครับ จะซื้อเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จเร็ว 18 วัตต์เพิ่มก็ได้เหมือนกัน โอ้ headshot ไป และยกตัวอย่างแอปพลิเคชันพื้นฐานแบบนี้นะครับ เช่นการวาดรูปขีดเขียนของน้องๆ เหล่าอนุบาลทั้งหลายนะครับ ก็มีแอปพลิเคชันนะครับที่เป็น Kid Corner ไว้ฝึกทักษะกัน ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะครับ ต้องเรียกว่าทุกแอปพลิเคชันสิ สามารถที่จะใช้งาน M Pencil นะครับ หรือไอ้ดินสอที่ใช้เขียนจอในของ HUAWEI นี่แหละ ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องซื้อเพิ่มนะ ซึ่งคุณก็สามารถเอามาใช้งานด้านอื่นๆได้ด้วยนะครับ เช่นการขีดเขียนภาพต่างๆ ของน้องๆเด็กๆ หรือจะเป็นการวาดภาพนะครับ การลงสี หรือใช้งานเอกสารต่างๆนะครับ ก็มีแอปพลิเคชันให้ใช้งานเช่นกัน ต้องบอกเลยฮะว่าถ้าเป็นสายทำงานนะครับ เอามาต่อคีย์บอร์ดเพิ่มนะครับ ใช้ M Pencil เนี่ยคุณสามารถทำงานด้านเอกสารต่างๆ ได้หลากหลายมากๆเลย
อ๋อภาพหนึ่งน่าจะถ่ายได้ประมาณ3 ตารางกิโลเมตร ก็คงจะสัก9,300,000ใบมั้ง เฮ้ย9,300,000ใบเลยเหรอ
การเอามาใช้งานต่างๆนะครับ เช่นปัดฟีด Facebook ที่เปิดผ่านเว็บไซต์นะครับ เอามาดู YouTube หรือแม้กระทั่งการเล่นเว็บไซต์ เซิร์ฟเว็บต่างๆเนี่ย แม้เว็บใหญ่ๆนะครับ ก็สามารถที่จะโหลดได้เร็วนะครับ หน้าจอนี้นะครับยังมีโหมดถนอมสายตา e-reader นะครับ รวมถึงการป้องกันแสงสีฟ้าด้วย มี ratio ของหน้าจออยู่ที่ 5:3 ครับ และความละเอียดนะครับอยู่ที่ 224 ppi สำหรับความแรงของ Wi-Fi นะครับรองรับ Wi-Fi AC ซึ่งจากการทดสอบเนี่ยได้ประมาณสัก 300 เมกะบิต per sec สำหรับดาวน์โหลดครับ ด้านบนนี้นะครับคุณจะเห็นกล้องหน้าที่ให้มา 8 ล้านพิกเซลครับ ในส่วนของภาพถ่ายทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ กล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ 8 ล้านพิกเซล fix focus ครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ย 8 ล้านพิกเซลเหมือนกัน แต่ว่าเป็น auto focus นะ สามารถที่จะเปิด Beauty ได้ด้วยนะครับ มี AI ให้ใช้งานด้วย สามารถวิเคราะห์ฉากได้ด้วยนะครับ แต่ก็ต้องพูดกันตามตรงแหละว่าทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ มันก็ยังเป็นเหมือน Tablet อยู่แหละ คือเอามาแค่ใช้งานนะครับ เพียงพอต่อการถ่ายรูปและบ่งบอกว่าเป็นสิ่งอะไรนะครับ หรือบันทึกหลักฐานสำคัญสำคัญเท่านั้น อาจจะไม่ได้มีความสวยใสนะครับ หรือว่าความสดคมเวอร์เหมือนกับสมาร์ทโฟนฝั่งของ HUAWEI นั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับ HUAWEI MatePad 10.4 นิ้วนี้เนี่ยก็มีข้อจำกัดที่เราต้องเรียนกันตามตรงนะครับ แม้แอปพลิเคชันที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนครบครันนะ ซึ่งเราโหลดได้จาก App Gallery นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ เช่น Asphalt 9 ก็เริ่มมาแล้วนะครับ TikTok K Plus นะครับ Line นะครับ Line TV มาแล้ว Lazada จุกนะครับ AIS อะไรพวกนี้เห็นไหมในหลายแอปสำคัญมาแล้วนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าในหลายแอปสำคัญก็ยังไม่มาเหมือนกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีความสามารถนะครับ หรือว่ามีคนที่ลง GMS ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ก็อยู่ที่ช่วงนั่นแหละว่าลงได้เป็นช่วงไหนนะครับ ซึ่งเกมนะครับหลายเกมก็เริ่มมาแล้ว หลายเกมก็ยังไม่มานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ROV มาหรือยังเอ่ย นี่นะ ROV นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเล่นได้เร็วๆนี้นะครับดูอย่างแอป Face App นะครับที่ใช้เปลี่ยนหน้าตอนนี้ก็มีให้โหลดแล้วเช่นกัน และนี่นะครับคือ HUAWEI MatePad 10.4 นิ้วครับ ซึ่งวางขายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครสนใจ Tablet หน้าจอใหญ่กำเงินไปสัก 10,000 บาท มีทอนเล็กน้อยนะครับ จะเป็น Huawei Official Store นะครับ Huawei Brand Shop หรือว่าร้านค้าที่ร่วมรายการต่างๆ ทั้งออนไลน์และก็หน้าร้านทั่วไป Walk in ได้เลยนะครับ วันนี้ผมพัดจากทีพัทรีวิวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นอุปกรณ์ใดจาก Huawei นะครับบ๊ายบายครับทุกคนฝาก Subscribe ด้วย สวัสดีครับ